พี่น้องชาวอุดรธานี รักพรรคการเมืองไหนผมทราบดีประวัติความเป็นมาไปเปิดดูก็ทราบดี แต่พี่น้องครับ ผมเข้าใจดีว่าพี่น้องให้ความไว้วางใจให้ความไว้เนื้อเชื่อใจเพราะว่าผลงานในอดีตที่ผ่านมาเขาเคยทำนโยบายสำเร็จจำนวนมาก ทำให้พี่น้องได้ลืมตาอ้าปากมีชีวิตที่ดีครับ แต่พี่น้องครับ เมื่อเวลาผ่านไปผ่านไปมันต้องเกิดการเปลี่ยนแปลงบ้าง เพราะถ้านิ่งหยุดอยู่กับที่ก็จะได้เท่าเดิม บางครั้งการนิ่งหยุดอยู่กับที่คือการถอยหลังด้วยเพราะโลกมันเดิน พรรคก้าวไกลจึงเสนอว่าขอโอกาสเราสักครั้งเพราะเลือกเราแล้วเราจะไปเปลี่ยนแปลงมันจะไม่หยุดอยู่กับที่ พี่น้องจะได้เห็นผู้แทนราษฎรแบบใหม่ๆที่มาจากคนธรรมดา พี่น้องจะได้เห็นผู้แทนราษฎรที่เป็นนายทหารแล้วอยากลงการเมืองก็ลาออกมาไม่ต้องไปยึดอำนาจ พี่น้องก็จะได้เห็นผู้แทนราษฎรที่เจอกับพี่น้องประชาชนบ่อยๆพี่น้องจะได้มีผู้แทนราษฎรของหนองหานที่เข้าไปพูดในสภาได้ ขอโอกาสสักครั้งครับพี่น้องขอโอกาสสักครั้งหนึ่ง เราใส่เสื้อเดิมมานานลองเปลี่ยนเสื้อดูเราใส่รองเท้าคู่เดิมมานานลองเปลี่ยนรองเท้าคู่ใหม่อาจจะวิ่งฉิวขึ้นครับ ขอโอกาสพี่น้องชาวอุดรธานีชาวหนองหานสักครั้งครั้งนี้บัตรเลือกตั้งมี2ใบพี่น้องบางคนอาจจะลังเลเอ๊ะแบ่งกันไหมแบ่งกันไหม นะครับผมเชื่อว่าทุกพรรคการเมืองลงเลือกตั้งก็จะขอให้พี่น้องกาทั้ง2ใบนี่แหละก้าวไกลก็เช่นเดียวกันพี่น้องอย่าไปกังวลว่าเอ๊ะเดี๋ยวกาเขตไปคนนั้นได้คนนี้ได้เดี๋ยวอีกคนหนึ่งมาได้ไม่มีครับถ้าพี่น้องพร้อมใจกันกาศรีสวัสดิ์ดวงพรหมอย่างพร้อมเพรียงเขาก็ได้เป็นผู้แทนทันทีครับ แล้วถ้าพี่น้องพร้อมใจกันกาบัตรบัญชีรายชื่อแบบพรรคก้าวไกลหมดพิธาก็เป็นนายกรัฐมนตรีทันทีครับ ดังนั้นง่ายๆคิดง่ายๆเท่านี้รักชอบเห็นด้วยกับเราอยากสนับสนุนเราก็กาก้าวไกลทั้งบัตรแบบเขตและบัตรแบบบัญชีรายชื่อครับ แล้วถ้าก้าวไกลเข้าไปอย่างถล่มทลายเราก็จะไปหยุดทั้งประยุทธ์และหยุดทั้งประวิตรด้วยแล้วเราก็จะเข้าไปสร้างการเมืองที่ดีสร้าง ปากท้องที่ดีเพื่ออนาคตที่ดีของประเทศไทย พี่น้องครับ เมื่อปลายเดือนที่แล้วท่านอาจารย์ธิดาถาวรเศรษฐ์และนายแพทย์เหวงโตจิราการอดีตท่านเป็นประธานนปช.อาจารย์ธิดาท่านได้ทำหนังสือไปเรียกร้องกับพรรคการเมืองฝ่ายค้านทุกพรรค หนังสือนั้นเนี่ยมีข้อเสนออยู่8เรื่อง8ข้อ เพื่อจะขอให้พรรคฝ่ายค้านไปลงเลือกตั้งแล้วถ้ากลับมาเป็นรัฐบาลได้ให้ผลักดันเรื่องเหล่านี้ทันที เรื่องต่างๆใน8ข้อนั้นมีอะไรบ้าง 1. จัดการเรื่องคดีสลายการชุมนุมปี 53 2. จัดการเรื่องกฎหมายเกี่ยวกับความมั่นคง เกี่ยวกับเรื่องกอรมน.
3จัดการเรื่องทำรัฐธรรมนูญใหม่ 4ปฏิรูปศาลปฏิรูปองค์กรอิสระ 5จัดการไม่ให้มีสว250 คนจากการแต่งตั้ง 6นะครับทำให้สัตยาบันในปฏิญญาศาลอาญาระหว่างประเทศเพื่อต่อไปนี้จะได้ไม่มีทหาร รัฐบาลชุดไหนมาสังหารประชาชนตายเป็นฟรีๆแต่เรามีศาลอาญาระหว่างประเทศที่คุ้มกันอีกและก็มีอีกหลากหลายเรื่องราว ผมก็นั่งดูแล้วทั้งหมด ข้อเสนอที่อาจารย์ธิดาอดีตประธานนปช.เสนอมานั้น พรรคก้าวไกลเขามีนโยบายหมดเลยครับ มีนโยบายเรื่องพวกนี้หมดเลยดังนั้นถ้าพี่น้องเป็นคนเสื้อแดงพี่น้องสนับสนุนเรื่องการต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยมาตั้งแต่ปี 53 ถ้าต้องการข้อเรียกร้องเหล่านี้สถานเดียวครับกาพรรคก้าวไกลทั้งแบบแบ่งเขตและแบบบัญชีรายชื่อครับ